ครับ ก็มาอีกวัน สำหรับการรีวิว นกต่อ ซึ่งวันนี้ผมจะมา พามาชมเจ้าอ่าง นกตัวนี้เป็นนกคูอ่าง แต่ไม่ใช่อ่างมืออาชีพ แต่เกือบเป็นมืออาชีพ เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วเขา จับเฉลยได้หนึ่งตัว เป็นนกเสียงใหญ่ นกตัวนี้ค่อนข้างตัวยาว ขันหนึ่งกุ๊ก มี คารม ที่ ใช้ได้ ก็ ฝากไปถึงอาจารย์ที่ ต้องการอยากจะได้นกต่อ ที่ทักข้อความมา บอกว่าอาจารย์แบ่งตัวเท่าไหร่ ผมก็เลยตอบกลับไปว่าตัวไหนครับ แกบอกว่าตัวลงที่หน้าเพจ คือนก ผมลงหลายตัวครับผมจะบอกเลยผมลงนกหลายตัว ช่วย แคปหน้าจอแล้วก็ ตัวที่ท่านอาจารย์อยากได้ มาให้ผมหน่อย ผมจะได้บอกราคาถูก จะได้บอกราคาถูกจะได้บอกว่ามันเล่นยังไง มันเป็นยังไง สำหรับตัวนี้เจ้าอ่าง เป็นนกที่ เสื้อชิด อายุกง ยังไม่เยอะครับตัวนี้ เข้าขวบที่สองของเขา ปีกายเขาได้เก้าตัวปีนี้ได้แล้วสามตัวก็เป็นสิบสองตัว ราคาก็ จับต้องได้ครับราคาไม่สร้างตึก ท่านใดที่สนใจก็ ทักข้อความ Messenger หรือ ลิงก์กลางมาที่ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หก เก้า เก้า หนึ่ง สาม ศูนย์ ในเพจของคนป่า ก็ ทักมาคุยกันได้นะครับ สำหรับอาจารย์ท่านไหนที่อยากได้นกต่อ หน้าหนาวมาแล้ว ท่านที่ยังไม่มีนกต่อ <coughs> ก็ควรหาไว้สักตัว เผื่อได้ลงสนามกับเขามั่ง ส่วนผมตอนนี้มีอยู่ ห้าตัวครับตอนนี้ ก็มีเจ้าเปรียว แล้วก็เจ้าตีใหญ่ แล้วเจ้าหมอลำเพลินแล้วก็เจ้าอ่างแล้วก็เจ้าพี่เป้า พี่เป้านี่รู้สึกว่าจะคึกแล้ว ไม่แน่อาทิตย์นี้จะได้ออกอีก แต่ก็ต้องรอชมว่า ผมจะว่างไหม เพราะตอนนี้ทางบริษัทเขาก็เร่งในการเตรียมดิน สำหรับใครที่ยังไม่มีนกต่อ ไม่มีนกฝึก ก็ทัก Messenger มาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หก เก้า เก้า หนึ่ง สาม ศูนย์ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามในเพจ TikTok แล้วก็ YouTube แล้วก็เฟซส่วนตัวของคนป่า ซึ่งผมจะลงไว้ ในช่อง สาม ช่องหลักๆ หรือท่านใดที่บอกว่านกต่อ ผมไม่มีเงินซื้อนกต่อครับอาจารย์ ผมอยากได้นกฝึกต่อ สำหรับนกฝึกต่อ ผมมีอยู่ สามสี่ ตัว แต่ผมไม่อยากจะส่งครับนกฝึก เพราะว่ายังไงเขาก็เป็นนกฝึก เขายังไม่มีความเจนจัดในการเดินทาง ก็ยังไงก็อยากให้มาดูตัวที่บ้าน แล้วก็กริ้งกลางกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับเจ้าอ่างเนี่ย เป็นนกที่บ้าคู นกเข้าร่วม เรียกไม่ค่อยเยอะครับ ส่วนมากจะเป็นนกคูเยอะ เมื่อก่อนผมเห็นบอกว่าเป็นนกหนุนอ่าง แต่พอดีผมไปใส่ดูแล้ว ไม่หนุนอ่างครับนกตัวนี้ไม่หนุนอ่าง เป็นนกที่มีคารมขัดเฉยๆ แล้วก็คูเยอะ เขาเรียกว่านกบ้าคู คูจน คูจนติดเฉลยครับ นกตัวนี้ แล้วก็เป็นนกหลอนคู สวยครับนกตัวนี้ ถ้าอายุกรงเยอะๆ รูปร่างยาว ลายสวย ก็จะได้ไปทำงานแล้วครับวันนี้ แดดดี ท่านอาจารย์ท่านใดที่ออกต่อก็ให้หมานๆ ช่วงนี้ก็ระวังหน่อยนะครับ ท่านไหนที่ต่อนก อ่า ไม่ได้เฝ้า ระวังเหยี่ยว เพราะว่าเหยี่ยวเนี่ย ช่วงนี้เขาจะเลี้ยงลูก เขากำลังผสมพันธุ์ก็ก็เหมือนกับนกเขาเราเนี่ยครับ ช่วงนี้ อากาศหนาวเขาจะเลี้ยงลูก เขาจะหากิน ก็ระวังภัยกันหน่อย นกต่อกับนักล่า ส่วนมากมันจะมาคู่กัน สำหรับเจ้าหมอลำเพลิน เมื่อเช้านี้ก็ผมเดินเปิดประตูออกมาหน้าบ้าน คูใส่ผมแล้วครับ ท่านใดที่ติดตามเจ้าหมอลำเพลินอยู่ก็ใจเย็นๆสักนิด ขอให้อ่าขนเขาขึ้นก่อน คงไม่นานแล้ว วันนี้ก็เรียกแล้ว เรียกครูแล้ว ก็ขอบคุณไปยังผู้ติดตามใน TikTok แล้วก็ YouTube แล้วก็เฟซส่วนตัวของคนป่า โอเคครับ วันนี้ขอบคุณครับที่ติดตาม